I would make fun of their dumb
ต้องเล่นเป้านี้ดีกว่า
but they're us.
เป้าใหญ่ๆใหญ่หนา5ไป โอเค เอ๊ะเล่นเป้านี้ดีกว่า
เดี๋ยวติดกล้องเช็คป้ายนะหน้าเอไว
แล้ว
เป้าจุดทำไงนะก้าว
อะไรนะ
เป้าจุดเป้าเราหายไปเลยอะตอนเนี้ย
ก็เปิดดอกสองอันบนเลย
เอาเชี่ยร่วง
อ้าว
กระโดดร่วง
หายเป้าหาย ไหนอะเปิดดอก
มาแหละ
ดูกล้องผ่านอยู่
เดี๋ยวว่า
ดีมา ดีเข้า
ฆ่ามันฆ่ามัน
Reloading.
อย่าให้มันเข้าฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้โห
เอา นะบี
ที่ไม่โดนบายหมดเลย
เจ็บครึ่งหลอดทุกตัวเลย3ตัวเจ็บหมดแล้ว ตัวละ2นัดตายหมด
อยู่นี่กล่อง
คิวจอ
Player remaining.
ฝั่งซ้าย
ตอนนี้โดนไป36
ลบ50ไปแล้ว นัดเดียว
50 36ลบ
เฮีย ตาเอาอ่ะ
เอาใส่
ไม่ใช่
เจ็บทุกตัว
เราตายแล้วเรากำลังปรับเป้าอยู่ทำไมเป้าไม่ได้ แต่เป้าก้าวปรับอันไหนมา
ออนบนสุดแล้วก็1111นั่นแหละ ออนสองอันบนอ่ะแล้วก็1111
ฝั่งมันเราของเรามันยังเป็นเป้าอยู่เลยนะ อ่ะ
เป็น
จุดอะ ก้าวมันของเรายังไม่เป็นจุดอะ
มันจะไม่เป็นได้ยังไง
อ่ะจอเราเป็นสีขาวอ่ะ
ออนแล้ว1111
ตัวหนึ่งเซช
ไม่แหกเดินกลางจนด้วยอุ๊ย
งงผ่านได้ไงวะ
กลางลืม
เอา
Enemy remaining.
ใครคือตรงฟาน CS วะ
แถบลบนะแถบลบ
โอ้โหแม็กหมด
พี่มีวิธีการเรียกชื่อน้องเป้ให้ยาวขึ้นโดยเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ดู
รู้จักตรงฟานมันมีคนถาม
กูสำนัก
เปิดอะไรวะ
ศิษย์เอกเลยกูอะ
ทำไมมันไม่เป็นอ่ะ อันนี้ป่ะ
มาตัวนึงเลน่า
ผ่านเดี๋ยวบอก มันยิงกล้องผมไม่แตะ
อะไรวะ มันเล็กปะ
ยัง
ยำ
ผ่าน
เลน่าผ่านแล้วก็
ผ่านแล้ว
ลองหลัง
กล้องไม่แตก ผ่านไปแล้วนะตัวหนึ่ง เพื่อนมันตามไปแล้วสองตัวแล้ว แหลมสองแหลมสองคิวจอยกับเลน่า
โอ้
โอ้โหตายตัวหนึ่งสองตัวสามตัวกับ เอเมนหนึ่ง เหลือเฮเว่นยัด
แม่งพีคไม่ได้จริงมุมนี้
กระถางหนึ่ง คนล่าง
กระถาง110กระถางโล
เข้าใจ
พี่จอยโล
กระถางหนึ่งแล้วก็ไซส์
ที่วาง
ก้าวมาปลดจุดเราเป็นแบบนี้ เรามองไม่เห็นเลยอ่ะ
ปรับออนออนดิปรับออน
น็อตไปเองหน่อย
แล้วเปลี่ยนสีด้วย
เปิดจุดเปิดขอบ ขอบอันไหน เปิดขอบ เป็น
เปิดขอบปุ๊บมันจะมีดำๆมึงถ้าเล่น1,900ใช่ไหมเล่น1-2ก็ได้
ไหนอ่ะ
กลางเหลือหนึ่ง กลางเหลือ หนึ่งก็เหลือหนึ่งกลางโลจัด เม็ดเดียวตายเตะ
เลสตัวเดียวหน้าเอ
ดีได้พี่ต้า
ตากูไม่เหลือเลือดเอาลูกซองวัดไกลไม่เจ็บ
ดูขวาไว้ดูขวาดู
ตัวหนึ่ง
พี่ตาดูไว้ตรงนั้น
แถบข้างบน
เดี๋ยวมาอีกดูไว้
บอมตกปะ
ตกระวังสลิง
หายไปแล้วพี่ก้าว
โยกละปล่อยเสียงด้วย
มันเป็นโดดหลอกก่อน
วันนี้2 ทุ่มเราซ้อมได้ปะ
One enemy remaining.
กลางอยู่โน่นกลาง
เอาปะบายให้
บอกไหม
อยู่ไหน
เก็บกลางกลางมีปืนเราดรอปนะเก็บได้ขึ้นไปอ่ะ
30 seconds left.
บายแล้ว
เฮ้ย
พักลบพักลบ
กูเหลือ8เดินดิเดินดิ
เฮ้ย2 ทุ่มซ้อมได้ปะวันนี้
อยู่แล้ว
จุดกึ่งกลางปรับเส้นขอบ
Damn, this is fun.
แล้วก็
Let's keep it going.
จุดกึ่งกลาง
ตรงฟานปุ๊ปลายเฮียอะไร
เปิด
น้องไทเกอร์สวัสดีครับ
ได้ยังขอบอ่ะ
กลางแต่เราเป้าเราเล็กปิดหนึ่งอ่ะ
เฮ้ห้าห้าห้า
คือจะขับก็ไม่บอก
แต่ท้ายตัวในท้ายตัว
One enemy remaining.
เฮ้ยหน้าตีที่เสาเสา
เอลโบเอลโบ
หมาลูกหมาเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวมันต้องผ่านนี่เอง
เดี๋ยวกูล็อกอยู่ ล็อกแล้วโดนไปนัดหนึ่งไอสัตว์
มันก็ให้นัดหนึ่งเหมือนกัน มาดิมาดิ
เส้นขอบตอนนี้ปิดต้องเปลี่ยนเป็น เปิด เส้นขอบอ๋อ
เนี่ยแปะทีตกใจเลยมาห้าเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรเล่นเลยกูตอนนี้แป๊บนึง
ทำไมมันไม่ใหญ่อ่ะ ใช้ไปก่อน เอาอะไรมันเนี่ย
เฮ้ย เอ้า
เออ
ซื้อปืนผิดไอ้เหี้ย
เป้ากล่องสมบัติ
เข้าหัวเอ้าไม่ใช่ตายแล้วนี่หว่าอีกตัวหนึ่งออกมาจะออกแล้ว
You will not kill my ally.
3 ตัว 3 ตัว อีก2เตะบวกหนวด
โอ้โหเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
กลางโลเฮเว่นบีนะ
ไอเลสเจ็บเลสเจ็บอยู่เป็นหน้ามือ
คือว่าคุม กูยิงช็อตนี้ถ้ากูอยากเปลี่ยนปืนเลยสัตว์
ไอหนวดตายซ้ำซากไอ้หนวด
ไอเลสเจ็บแล้วเจ็บมาก
ดูเฮฟอยู่พี่เอ๋ยผมเปิดกล้อง
เดี๋ยวพี่เล่น under
เส้นชั้นในปรับเป็นให้สุดมันเลย
ความดอกปะเฮ้ยแตกลบ สอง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 
มาละ
เดี๋ยวแฟด
โอเค
มันยังเล็กอ่ะ
30 seconds left.
ไปลูก
Spike planted.
โอ้
Enemy remaining.
ฝั่งใต้
ไม่อยากจะจับแฟนทอมมันจะโกงเกินไป
นี่เหรอ
เพราะฉะนั้น เราเก็บแฟนทอมมาใช้ต่อ ตัวนี้ปั้นนะครับ
We got this.
มันไม่ใหญ่วะตรงเนี้ย
ขอมา
ปิดทุกอย่างหมดยัง
ปิดหมดแล้ว
เอาวิต้าขอไหม
ศูนย์แล้วออฟหมดเลยนะข้างล่าง
เออแป๊บนึงไอ้เป้าเราแม่งมองแทบไม่เห็นเลย เกมบักเกอร์
Okay, let's get
เฮ้ยซ้อมทุ่มหนึ่งนัดแล้ว
A เคลียร์ A เคลียร์ A เคลียร์
กลางเยอะ
มีแค่ป้อมปืน
มีตัวนึง ทำไมมันได้ยิงก่อนวะ อ๋อเพราะมันคืออินโดนีเซีย
หน้าบีตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งสังเกต ตัวเดียว AK
เก็บเก็บไป
A เคลียร์
วิ่งไปหามันชัดๆเอาติดหน้าติดจอเลยไอ้เหี้ยได้ยิงกูก่อน
เสือมา ผมขาตาย A นะ
แต่เก้าเห็นเป้าเราปะ เนี่ยคือเป้าจุดบ้าแบบเนี้ย
เออใช่
จุดแบบเนี้ยนะ
เออกูเล่นจุดนั้นอะ
โอ้โหเล็กชิบหาย
ปรับ เพิ่มขนาดเด
A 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 A
เข้าลูกตา
เฮลเฮล
เข้าลูกตาของตัวละครอ่ะ
One enemy remaining. 30 seconds left.
เอาไปไซส์เอาลูกเพื่อน
Last player standing.
นี่ไงนี่ไง
ต้องให้ถึงมือ
ต้องให้ถึงมืออยู่เรื่อยเลยอย่างชอบ
ความจุดศูนย์กลาง ความหนาจุดศูนย์กลาง
8 7 6
ตามมาเทสไนหน่อยดิมันน่าถือสไนมารอ
เจอแล้ว มันใหญ่จัง เดี๋ยว
มีแค่ป้อมปืนนะเอเคลียร์
ตายหนึ่ง
ไปละ
แบบงงๆไปหนึ่ง
ได้แล้วได้แล้วก็จะได้
เมื่อกี้อะไรวะ ผมพูดมา
ศพมันอยู่ไหนนะ
ห้าเดี๋ยวห้า
เอเคลียร์นะยังไม่เห็นเลย
เฮ้ยมาแล้ว เอาแล้ว
ตายตายเฮฟตายเฮฟตัวตายเฮฟ
หลังตายโอ้โห
One enemy remaining.
หน้าบีหน้าบี
น้องว่านสวัสดีครับ
Microphone activated.
ผมว่า A ว่ะพี่เอ๋ย
เอาเดี๋ยว
ยังไม่แท็บลบนะแท็บ สองอันในไซต์
ตัวหนึ่ง
ผ่าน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 สองสองเดิน เดินแรงเดินแรง3 4
สามตัวสามตัว
ได้อีกตัวนึง
ลายไปแล้วลายไปแล้ว
Enemy remaining.
เอ็ดไปเอ็ด
โอ้ยตัวเดียว
เจ็บแล้ว60
Player standing.
ไอ้เหี้ย
น็อตมาเอหน่อย
กลางแน่เลย
จัดมาหนึ่งคลิป
น่าเดินเหรอ
ไม่เดินไม่เดินโอ้ยสะอึก
เป็นอินโดเราต้อง
สองตัว
รอป้ามันไม่ได้
น่าจะอีโคป่ะดูจากเงิน
ได้
ดูกล้องอยู่วิต้าเอ้ยมันอยู่ตรงกล่องอะ
ตักให้
Oh, you should run.
เว้ยไอ้สัสโอ้โห
Enemy spotted.
เอา ปลาของเนี่ย
เนี่ยกลับกล้องมาโดนไอ้วี
One enemy remaining.
ไปดีกว่า
จะให้กูว้า300
<laughs>
เวลาปลาออกรูแบบเนี้ย
เหรอ โอ้จ้า
Keep using my vision to your advantage.
กลับเอแล้วน็อตกลับเอแล้ว
รูนี้มันออกได้ด้วยเหรอปลาโอ้ปลาแม่นจังวะเข้าออกรูนอกแบบเนี่ยไอ้รูดำๆโอ้แม่นที่หาย
ปลาออกนอก
เนี่ยรูเนี้ยเราปลาออกนอกแบบ
อะไรสั่นรู้เลย
My thanks.
เนี่ยปลาไงมันเนี่ยออก
Let me show you how to
วิ่งออกไป
ทีมแล้วเว้ย
คิว confirm
คิวซี่เหรอ
เอ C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 
ซีนะ
สี่ตัวสี่ตัว
ยังไม่เดินมา ปลาลงไปแล้วปลาแล้ว
เดินขึ้นแล้ว
โอ้โห
โอ้เต็มเลย
เสร็จเจ็บไปตัวน่าจะฮิวเลือดร้อย
You will not kill my ally.
The hunt begins.
โอ้ยเล็บเจ็บเล็บเจ็บ
Remaining.
ตรงลูกแก้วอะล่าสุด
ใจเย็น
บอมดอก
แนปสแนปเดิน
กัดหัวมัน
Player standing.
โอ้โห
40
บอมดับตรงมันปะ
ใช่
ไม่มีไม่เห็นเลย
ยังเป็นไม่มี
มีดบินไปโชว์หน่อย
มาได้แค่แหลม
แรงไป
แพ้โทษเก้าบอกเลยทำไข่แตก
ไม่แพ้อยู่แล้ว
10-0เอสเสกเลย
น่าจะรอฮิว
เฮ้ยแถบแตกแถบลบแตกลบแตก
30 seconds left.
ไม่เอา
แต่มันก็ยอมมาใหม่ใจเย็นดีเถอะ
ตอนนี้เล่นยากอ่ะ
ประสบการณ์กว่า 20 ปีครับคนนี้
แน่นอนอยู่แล้ว
แพ้ก็โกน
ชนะอยู่แล้ว แพ้กูโกนหัวเลยอ่ะ
โกนอยู่แล้ว
10 seconds left.
ไม่มันแน่นอนอยู่แล้วไง
ไม่อยากโกนรอบสองเหรอ
คือจิตวิทยามัน โอ้
Last round in the half.
ถ้าเมื่อกี้แพ้วิต้าโกนหัวเลย
เอาทำไมล่ะ
ต้องตัดหัวทิ้งโกนไม่ได้แล้ว แพ้ตัดหัว
ไอ้ขอมาหน่อยเดี๋ยวขอมาหน่อยดิ
คนใหญ่แจก
คุณซื้อไอ้นี่ไม่ได้ไหมอ่ะพิต้า
ไม่เราจะปรับเป้าคืนให้มันมาเป้านี้ให้มันไอ้โก้เนี่ย
กลาง
ดูผ่านให้
การโรยตัวอย่างช้า
ปล่อยมาเล่นรับเตอร์นะ
โอ้โหมันแอบ
เฮ้ย สลิงสองตัว มันมีคนดูเอด้วย
ดูผ่านอยู่พี่ เปิดกล้องตลอด
อ๋อเปิดตลอดใช่ไหม
เปิดตลอด
ไม่ได้เปิดแล้วบอก
แฟดใกล้เฉย
หน้าบีตัวนึง
โอ้ย
Last player standing.
ติดทันโลเฉยเลย
โอ้โห เกาะก็ไม่มี
Spike planted.
เจอแคมป์หลังตรงไงอะวิต้า
อะไรนะ
หน้าติดจออยู่บ้าน
<laughs> มันอยู่ตรงนี้
โอ้โห เอาเลือกกูเป็นซะเยอะเนี่ย อุ้ย
แขน
เชี่ยมันเอาไป80ไอสัตว์สู้ต่อยังไง
Switching sides.
อีโคได้ก็จบเกมเลยมา ที่ไหนดีฮะ
ตีบีล้วนครับ
ไป
บีล้วนครับพี่
ไม่เอารอบที่แล้วนะ
ผมขอสโมกตรงนี้
อยู่ดีๆก็ตึง
ได้ครับ
แล้วก็เดินซ้อนไหลเดินกอดคอมาเลย
คิดไปก่อนนะ เปิดนะ ต้าเอารถไปคุยมันตรงนี้
Here. Tear them down.
ทำไมเราเอารถคุยอ่ะ
เผื่อมีไงไม่ซื้อแล้วไม่ต้องหันเมาส์
ไม่อยากคุยอ่ะอยากเอาลูกปืนเข้าหน้าเลย
เออเดี๋ยวได้ยิงอยู่แล้วล่ะเย็นเดี๋ยวเอารถหน่อย
เอายังพร้อมยัง
เอาเลยครับ
ไปไป
อ๋อระเบิด
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ข้างบนมาแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้
ใต้เอใต้เอ
รถมารถมารถ
ขวา
ควันหมดละ
ขวาตัวนึงสวย
เปิดกล้องเล่นกล้องได้ แอบได้แอบได้ดูกล้องอยู่ทีที่หนึ่ง
ตัว
ต้องเน้นสีสันหน่อย
ตัวหนึ่งไม่รู้
สวย
หลังหนึ่งซีทีหนึ่ง
ผมเจ็บนะ
เพราะสองทาง
heaven heaven heaven
ไอสัตว์เอ้ย
ได้สุดได้ heaven
heaven ลงแล้วก็หลัง
หลังมา
One enemy remaining.
หลัง
นึกว่าจะเป็นสปาร์ตันเมื่อกี้ โสดมันจะปวดตัดหน้าตายก่อนตายก่อน
เข้าหัวพอดีว่ะพี่ต้าเมื่อกี้
Match point.
ชิดมาเองครับชิดมาเองครับ
ชิปดิเขาปล่อยชิปเขาปล่อยชิป
เออ
เออ
เริ่มมาชิปเลยชิปเลย จริงจังจริงจัง
เออทุบแม่งดิ
แบบไม่ต้องมีเสียงนะเดินไหลเข้าไปเลย
เดี๋ยวก็โดนปืนน้ำแข็งใน
พอแดนแล้วค่อยวิ่ง
ก้าวเจอเปล่าต่อยก้าวใช้ไม้เลยนะใช้ปืนน้ำแข็งยิงเดียว
เทปไม่เห็น
อย่าไม่ต้อง
ไม่ปาด
ไม่ต้อง เข้าเลย เล่นเลยครับว่าเปิด
เดี๋ยวสมมติเฮเว่นเฮเว่นให้หน่อยโมเฮเว่น
เอ้ยแท็บแตก
สวยตัว
แท็บแลม
อีก
ตามนั้นตามนั้นตามนั้น
โอ้ไม่ได้โมเฮเว่นหรอ
เรียกโลด้วย
หมดแล้ว เฮ้ยโอ้โหแม่งมาตุ๋ยจากแรม
One enemy remaining. Last player standing.
ไป
ทำไม่ได้ก็โกนหัว
ตัดหัวทิ้งนะอันเนี้ย
โกนหัว
ซ้าย
ตาย
ตัดหัว
โอ้ยเหี้ย
เดินไปแจกกันเฉย
ยิงไปสองแล้วอ่ะ
หมดแล้วเฮเว่น
หมดแล้วโมกหมดแล้ว โมกซีดีกับเฮเว่นไง
ไปกดโดน comeback 13 12
I find them.
ชิบหายละ
ช็อก
เลือดไม่พอ
แม่งแมปกันด้วยเฮีย
เดี๋ยวสโมกไอ้นี่กันสโมกไอ้กลางซ้ายอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยครับ แล้วก็ตรงเนี้ย
โอเค
แล้วเดี๋ยวไปโลบกัน
เอ๊ะไปรอนะเอ
อะไรวิน่ามีอันติไว้
รอหน้าเอเลย
หมดเลยเหรอ
แจกให้
ไม่แค่ไอเวีย
รถอะไรเยอะอะไรเนี่ย
ฮะ จ้ามึงเอารถไหลให้หน่อย
ไม่มีรถเปลือง
เฮเว่นบีตัวนึง
มีรถต้องรอ
เจ็บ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 
แรมหนึ่งแรมหนึ่ง
อยู่แป๊บนึงอยู่แป๊บ
เปิดรถเขาแทง
มีแฟลชปะ
มีเอาปะ
แฟลชไหน
อยู่นี่อยู่ขวาขวาเปิดให้เปิดให้
ตัวสามตัว
โฟอินวันเลย
ไอ้คิวจอยเขาเล่นเอนะแบบตั้งของตั้ง
เอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้ไอวิน
Let's get these idiots.
มีอันตินะ
เอเล่นสองในไฟตัวหนึ่งคิวจอยแล้วก็แรมเป็นเลน่า
Here.
จะเปิด A B ให้ดีกว่า
ถ้าเราไหลขึ้นตรงนี้ได้คือมันแพ้แน่นอน
เจ้า A เหรอ
กลางแล้วก็ไอ้โลบอ่ะแล้วก็ทิ้งหน้าเอคนหนึ่งไซเฟอร์ได้อยู่
จะมาปวดหน้า B แล้วเนี่ย
แต่ว่าต้องยึดลานไว้นะ
ซันต้าสวัสดีครับ
ด้านน้ำต้องซับอะถ้าตรงนี้
งั้นแฟดเลยนะแฟดเลยนะแฟดเอาเลยนะ
หลังชนเลยไว
เคลียร์นี่ให้เดี๋ยว
ตามหน่อยตามขวาหน่อยครับเราไม่สนใจด้านดี
เฮ้ยมีสองตัวมีสองตัวมีเลสมีเลส
ลงไปเลย
ตกทีนี้เล่นเอเอดันเอพุทไอเหี้ยมันจะเอามาบอมบิวผมมันดัน
กำลังวิ่งมาช่วยกำลังวิ่งมาช่วย
เจอบีเจอบีเจอบี
ตายเลยตายเลย
เดี๋ยวเข้าตีทีเดี๋ยวเข้าตีที ไปอยู่ มันอยู่ใต้ตีนตัว
เอ้าอยู่นี่โอ้มาไวจังวะ เหี้ย
One enemy remaining.
ไปแล้ว
เอเกียร์มาเลยค้ำไว้ครับค้ำไว้ค้ำไว้
ทำอย่างเดียวช่วยไม่ต้องยิงโอเค ต้องยิงปะ ยิงบ้ายิงบ้า
You will not kill my ally.
เฮ้ย มันจะเอาเหรอ
มาคอสกันได้ไหม
กำลังไปซีที
กีตาร์ยื้อสุดๆอ่ะ
โอ้ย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 
มาแล้วขวาพี่
ขอวินนะตอนนี้
น็อต1 2เอาไปไปสุดยอดน็อต
Attackers win.
หน้าแม่งจำสองคนมันยิงคน
โคตรโคตร
อยู่ไม่ได้มันดันหน้าเอนะบอมตกด้วยชิบหายเลยเมื่อกี้
ก็ไอ้เตกอยู่นั่นได้ไง
เอาไป3 ขีด
อยู่เฮฟเว่นเฉย